ย
อันนี้เป็นการฝึกนั่งคอยนะครับ
ม่อนเก่งมาก โม่นั่งคอยก่อนไม่เอานั่งคอยเก่งมากค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ช่
เก่งมากเลยค่ะ
วง
ม่อนนั่งคอยก่อนนั่งคอยก่อน
อายุประมาณนี้ครับช่วงนี้
นั่งคอยก่อนนั่งคอยก่อน
ต้องใจเย็นๆในการฝึกนะครับช่วงนี้พยายามอย่าตีน้องนะครับถ้าช่วงนี้เราตีน้องปั๊บน้องก็จะวิ่งหนีนะครับ
ไม่เอา
วิ่งหนีวิ่งหลบซ่อน ทำให้เราฝึกยากครับ
โม่นั่งคอยโม่นั่งคอยนั่งคอยไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันนั่งคอยก่อนนั่งคอยนั่งคอยนั่งคอยเก่งมาก โอเคแป๊บนึงนะเติมขนมก่อน ขนมหมด มา นั่งคอยนั่งคอย โมกับม่อนนั่งคอยเก่งมากไม่เอาม่อนนั่งคอยก่อนใจเย็นไม่เอาค่ะนั่งคอยก่อนหนูต้องนั่งคอยก่อน
<laughs>
เข้าใจไหม
ตัวนี้กับตัวนี้คนละพ่อคนละแม่กันนะครับพี่ๆครับ
เก่งมาก โมนั่งคอยเก่งมากเก่งที่สุดเลย
โม่จริงเลย
ม่อนไม่ม่อนม่อนนั่งคอยก่อน ไม่ ม่อนม่อนต้องใจเย็นๆนั่งคอยก่อนลูกนั่งคอยนั่งคอย
<laughs>
นั่งคอยไม่เอาเดี๋ยวแม่ให้กินนั่งคอยคอย คอยก่อนโอเคเก่งมากโม่นั่งคอยเก่งมาก
โม่มีการขอมือด้วยนะ แม่ประมาณโม่จะนั่งแบบนั่งปุ๊บแล้วก็ยื่นมือสองมือได้ด้วย
นั่งคอยเก่งมาก ม่อนนั่งคอยก่อนค่ะม่อนนั่งคอยก่อนค่ะเก่งมาก อันนี้มือแม่ลูกมือแม่ลูก ไม่เอาค่ะ ม่อนโม่โม่นั่งคอยเก่งมาก
น้องๆเป็นพิทบูลแบนด็อกนะครับ
ม่อนนั่งคอยก่อน ม่อนต้องใจเย็นๆ
ถ้าตอนนี้ ว่างเลยจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้
ใจเย็นๆก่อนลูกใจคอยคอยก่อน
ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับว่างหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็คือ
คอยก่อนนะคะ
ฝึ กรอเจ้าของใหม่นะครับ
โอเค
ก็คือเราจะสำหรับคอกเราก็จะมีการฝึกแถมให้ไปด้วยนะครับ
ม่อน โม่นั่งคอยค่ะโม่นั่งคอย โม่นั่งคอยก่อนค่ะโอ้เก่งมาก
อันนี้ฝึกเข้าโซ่ให้แล้วแล้วก็มีการฝึกให้นั่งคอยให้ประมาณนี้แล้วครับแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ด้วยนะครับ
ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวอีกรอบนึงนะ อีกรอบนึงนะ คนละกี่ชิ้น มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวไปพึ่งคน มานั่งคอย มอนนั่งคอย มอนเก่งมากเดี๋ยวแม่ให้กินโมนั่งคอยโมนั่งคอยไม่โมนั่งคอยเก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ เอาจะกัดกันไหมล่ะ ไหนใครไม่นั่งคอยไม่ได้กินนะ นั่งคอยไหมนั่งคอยได้กินได้กิน โมต้องนั่งคอยก่อนโมนั่งคอยหรือยังเก่งมาก โมอันนั้นขนมมันอยู่ในปากเขาแล้วลูกมันไม่ได้ อันนั้นขนมอยู่ในปากโมแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะ คอยนะคอยนะ คอยนะไม่เอาม่อนต้องใจเย็นๆม่อนอ่ะ ม่อนไม่เอาไม่เอา โมนั่งคอยโมนั่งคอยนั่งไม่ค่ะโมนั่งคอยก่อนนะ
อืม
นั่งคอยเก่งมาก ม่อนไม่นั่งคอยไม่ได้กินหรอกม่อนนะม่อนนั่งคอยก่อนเก่งมาก ไปพอแล้ว
หมดแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปดูตัวข้างนอกครับจะมีตัวใหญ่ตัวข้างนอก
กินข้าว
คอมแมน เก่งมากครับขอมือครับ ขอมือข้างนู้นครับ เก่งมากครับ คุณแม่หมอบลงครับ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 คุณแม่หมอบลงครับหมอบลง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 ครับหมอบลงครับ มืดมืดไม่เห็นมือคุณแม่หมอบลง หมอบลงครับ หมอบลงครับหมอบลงครับ หมอบครับ หมอบคอยครับหมอบคอยครับ ลุก ขอมือครับ รอกินข้าวเก่งมากครับ